เปิดดวงลัคนาราศีพฤษภประจำเดือนมิถุนายนนี้ เป็นเดือนที่โปรเจกต์งานจะเข้าจะรุ่งพุ่งกระฉูดโชคลาภก็ทับตัวการเงินก็แสนดีจะรวยกันใหญ่แล้ว สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านและชาวลัคนาราศีพฤษภครับ ได้เวลาแล้วครับมาฟังคำพยากรณ์ล่วงหน้าประจำเดือนมิถุนายนครับ แล้วก็ต้องบอกเลยนะครับว่าขวามือนี่คือ เป็นลายนามดาวย้ายนะครับถึงจะย้ายเยอะนะแต่ย้ายเข้าเรือนดีๆเรือนการเงินแล้วครับเพราะนั้นก็จะส่งเสริมนะครับให้เราเนี่ยมีโชคชะตาที่ดีขึ้นการเงินการทองหาเงินหาทองได้มากขึ้นอย่างแน่นอนนะแต่จะได้จากไหนต้องทำเช่นไรเนี่ยเดี๋ยวมาฟังคำพยากรณ์กัน และอาจารย์ก็จะดูให้ครบทั้งห้าเรื่องนี้เลยนะครับและที่สำคัญเรื่องเลขนำโชคครับ ของเดือนพฤษภาคมอาจารย์ให้ต้นเดือนออกหนึ่งเจ็ด ปลายเดือน ให้เก้าศูนย์ก็ออกเก้าศูนย์ครับเพราะฉะนั้นฟังให้ถึงท้ายคลิปเลยนะครับจะมีบอกเลขนำโชคประจำเดือนมิถุนายนให้ชาวพฤษภเฮงๆรวยๆกันเลยนะครับทีนี้ เมื่อพร้อมแล้วเรามาเริ่มนะครับที่การเงินและโชคลาภกันเลยนะ ก็แน่นอนครับดาวการเงินของชาวพฤษภก็คือดาวพุธครับดาวพุธจะโคจรมาทับตัวเนี่ยเจอดาวพฤหัสบดีเจ้าเรือนลาภะด้วยเนี่ยก็คือวันที่ยี่สิบห้าพฤษภาคมนี้นะครับเห็นไหมก็แปลว่าเนี่ยแหละอีกไม่กี่วันก็จะมีลู่ทางช่องทางการเงินที่ดีหายติดขัดหายลำบากหายขัดสนแหละเพราะช่วงที่ผ่านมาไปอยู่ในเรือนวินาศเห็นไหมก็จะได้น้อยหรือได้ยากจังหวะนี้เริ่มมาแล้วการเงินหลังวันที่ยี่สิบห้าพฤษภานะครับ แล้วก็ทับตัวเราก็แปลว่าหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองก็ดีในระดับหนึ่งนะครับ แต่ยังดีได้อีกครับเพราะวันที่สิบมิถุนายนไปแล้วครับดาวพุธดาวการเงินเราโคจรเป็นเกษตราธิบดีในเรือนการเงินเกษตราธิบดีหมายถึงมั่นคงมีมีมาไม่ขาดสายนี่เห็นไหมหลังวันที่สิบไปแล้วยิ่งได้มากขึ้นไปอีกนะครับตรงนี้ แต่ก็ต้องบอกแหละครับว่าดาวพุธที่เป็นเกษตราธิบดีการเงินเนี่ยเป็นดาวจรนะครับเป็นการทายดาวจรแต่ถ้าจะให้แม่นยำว่าแต่ละคนจะได้จากไหนได้มากได้น้อยเนี่ยต้องดูดาวพุธเดิมตอนเกิดด้วยนะครับไปสถิตอยู่ราศีอะไรภพอะไรบางคนดาวการเงินเดิมเป็นวินาศเป็นอดีตเป็นมรณะแบบนี้ก็จะได้แต่ได้น้อยแต่ถ้า หลายคนที่ดาวการเงินอยู่ในมุมดีอยู่แล้วเป็นเกษตรอุดอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหช่วงนี้ก็มีเกณฑ์จะได้มากและได้เยอะครับ แล้วถามว่าจะรู้ได้อย่างไรก็อาจารย์เกตเทวาปวารณาตัวเองแล้วครับเป็นนักพยากรณ์เพราะฉะนั้นถ้าสนใจอยากดูเจาะลึกถึงพื้นดวงเราก็แอดไลน์ แอทไซน์เกตเทวาหกห้ามาได้เลยครับนะก็จะดูให้แบบละเอียดเลยแต่ภาพรวมดาวจรหรือดาวที่จะมาในวันที่สิบมิถุนาก็เป็นนิมิตหมายที่ดีว่ามีเกณฑ์มีเหตุให้มีลู่ทางช่องทางให้ได้เงินหรือดาวพุธก็คือเจรจา อ่อนหวานให้ทายพุธเนี่ยก็พูดดีๆเจรจาดีๆก็จะได้เงินหรือปากพารวยก็ได้เห็นไหม ดาวพุธยังมาจากเรือนปุตตะปุตตะแปลว่าโปรเจกต์โครงการงานต่างๆจะพาให้เราได้เงินก็คือปิดการขายได้นั่นเองนะครับอู้แล้วดาวการเงินเราเนี่ยตั้งแต่วันที่สิบมิถุนายนยังไม่หยุดเพียงเท่านี้นะเพราะเดี๋ยววันที่สิบสี่ครับดาวศุกร์ก็มาอีก ดาวศุกร์เป็นคู่มิตรกับดาวพุธดาวการเงินเราไงก็แปลว่าเงินเราก็จะมามากเป็นทวีคูณแล้วเกิดจากใครก็เกิดจากตัวเราเองเพราะดาวศุกร์เป็นดาวประจำตัวเราไงตัวเราจะเป็นบ่อกเกิดแห่งทรัพย์สินเงินทองตัวเราจะมีมูลค่ามากขึ้นโอ้แปลว่า เร่งทำเร่งสร้างไอเดียจะเกิดจากตัวเราความคิดเราดาวศุกร์เป็นดาวเกี่ยวกับของกินอาหารเสื้อผ้าความงามได้หมดเลยนะครับตรงนี้ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็สามารถที่จะ ทำได้อีกยังไม่หมดครับดาวอาทิตย์มาวันที่สิบห้าอีกครับ สิบห้ามิถุนาเห็นไหม ดาวอาทิตย์ได้ราชาโชคในเรือนการเงินผู้ชายจะเป็นจิ๊กซอว์เป็นสะพานเป็นสื่อกลางให้เราประสบความสำเร็จแล้วคำว่าราชาคือ ราชาโชคฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์ดุจพระราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองครับโอ้โหเงินทองไหลมาเทมาเลยมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ถึงที่บอกไงว่าจะรวยกันใหญ่แล้ว เห็นไหมอาทิตย์พุธศุกร์ไปรออยู่ในเรือนการเงินสามดวงจุกๆเลยดาวพฤหัสดาวแห่งโชคลาภก็ทับตัวโอ้โห อะไรจะดีขนาดนี้ครับต้องยินดีด้วยเลยนะครับตรงนี้ แต่ก็ให้เร่ง เร่งทำเร่งสร้างเร่งหาเงินเลยนะเพราะว่าวันที่ยี่สิบเอ็ดมิถุนาดาวพุธ เจ้าของบ้านเรือนการเงินเราเนี่ยจะย้ายออกแล้วมันจะเบาลงไงเห็นไหมเพราะนั้นจะทำอะไรก็เริ่มแต่ยี่สิบห้านะครับแล้วทำยาวไปถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดนี่แหละเนี่ยจะได้เงินเยอะจะรวยมากแต่มากน้อยขึ้นอยู่กับดาวพุธพื้นดวงเกิดของแต่ละบุคคลด้วยนะครับตรงนี้ เนี่ยเห็นไหมเพราะนั้นก็ให้รู้แหละว่าการเงินคุณโดดเด่นครับและพอไปย้ายออกวันที่ยี่สิบเจ็ดก็เกือบทั้งเดือนน่ะเพราะนั้นก็รีบลุยรีบทำรีบเจรจาติดต่อสื่อสารค้าขายเลยจะประสบความสำเร็จนะครับหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองดาวพฤหัสก็ดาวแห่งความสำเร็จก็ทับตัวเราแล้วเห็นไหมเด่นๆทั้งนั้นเลยอ่าทีนี้มามองเรื่องโชคลาภกันบ้าง โชคลาภก็ดาวพฤหัสเจ้าเรือนลาภะก็ทับตัวเราอยู่เห็นไหมถ้าดาวตัวเองก็ดาวศุกร์เนี่ยเห็นไหมศุกร์อยู่กับเราไปจนถึงวันที่สิบสี่มิถุนาเนี่ยโอ้โหคู่ทรัพย์คู่โชคอ่ะก็แปลว่าโชคลาภจะเกิดจากตัวเราแหละเลขที่จะออกก็คือเลขอายุเลขวันเกิดเลขที่เราชอบ เนี่ยได้หมดช่วงนี้มีเกณฑ์เรื่องโชคลาภนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกแหละขึ้นอยู่กับพื้นดวงด้วยได้มากได้น้อยนะครับแต่ภาพรวมเสี่ยงโชคได้หรือจะเสี่ยงก็ขึ้นกับผู้ชายผู้ชายจะเป็น สื่อกลางที่ทำให้เรารวยยิ่งกลางเดือนไปแล้วอ่ะวันที่สิบสี่มิถุนาเห็นไหมหรือว่าสิบหกมิถุนาอย่างเงี้ยดาวตัวเองไปลอยในเรือนการเงินน่ะ ก็เลขที่เกี่ยวกับตัวเราทั้งนั้นเลยเห็นไหมก็จะออกอีกอ่ะได้หมดนะครับตรงนี้เพราะนั้นโชคลาภก็เลยบอกว่าโดดเด่นการเงินดีมากหรือจะเรียกว่าดีที่สุดในปีนี้เลยก็ได้นะ เพราะว่า เข้าเดือนกรกฎาเนี่ยอ่าเดี๋ยวพุธย้ายศุกร์ย้ายอาทิตย์ย้ายหมดแล้วในเรือนการเงินเราว่างเลยนะครับไม่มีดาวมาจรก็แปลว่าจะได้น้อยลง ในเดือนกรกฎาคมนั้นมิถุนาได้เยอะสุดก็รีบทำรีบลงมือครับฟังก่อนรู้ก่อนลงมือทำก่อนก็จะได้รวยก่อนไงเพราะนี่ออกคำพยากรณ์ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมแล้วเห็นไหมนั้นไปลุยทำวางแผนได้เลยนะครับประสบความสำเร็จแน่นอนครับชาวพฤษภนะ การงานกันบ้างครับ โอ้การงานนี่ดูสดใสเลยนะเพราะในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยดาวการงานดาวราหูเราเนี่ยเจอทั้งดาวอาทิตย์เจอทั้งดาว พุธคู่ศัตรูอ่าหรือจะย้ายออกไปแล้วในช่วงพฤษภาก็เจอดาวอังคารอยู่อังคารมันก็เป็นดาวแห่งความเหน็ดเหนื่อยเป็นดาวนักสู้นักรบแหละแต่หลังสองมิถุนาไปแล้วดาวราหูเราไม่เจอดาวอังคารแล้วก็แปลว่าดาวการงานเราอยู่แบบ stand alone สบายๆงานเลยจะก้าวหน้าได้ง่ายทำน้อยได้มากประสบความสำเร็จตกงานมีเกณฑ์ได้งานนะครับใครทำธุรกิจอยากให้ขยับขยายเปิดช่องทางใหม่ทำผ่านออนไลน์ทำได้เลยนะครับมีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จ นะมันจะดีมากๆเลยเห็นไหมเพราะฉะนั้นบอกเลยครับว่าเป็นจังหวะที่ การงานจะราบรื่นโปร่งใส ก้าวหน้า ประสบความสำเร็จนั่นเองไงครับหรืองานจะพารวยอ่าเพราะอีกมุมหนึ่งก็คือดาวพุธเจ้าเรือน ปุตตะก็คือโปรเจกต์ไงโปรเจกต์จะพาเรารวยเห็นไหมก็ดีๆทั้งนั้นเลยนะครับตรงนี้ลุยทำเลยมีกี่งานกี่โปรเจกต์ขยันทำให้เต็มที่จะประสบความสำเร็จส่วนการเรียนไม่มีปัญหาเลยเพราะดาวพฤหัสดาวการเรียนการศึกษาก็ทับตัวเรามาเรียน เขียนอ่านสอบติดเรียนแล้วเข้าใจ สอบชิงทุนประสบความสำเร็จก็ดวงขึ้นแต่เป็นอย่างนี้แหละนะครับ ต่อมาเรื่องความรักกันบ้างความรักเนี่ยต้องบอกว่าจะเบาลงไปนิดนึงนะครับ เพราะว่าดาวอังคารเจ้าเรือนคนรักเนี่ยไปสถิตอยู่ในเรือนวินาศตั้งแต่สองมิถุนาและยาวไปถึงสิ้นเดือนเลยเห็นไหมเพราะนั้นถ้ามีคู่ก็แปลว่า ดูแลเอาใจใส่ต่อการอะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่ต้องไปให้ความสำคัญมากเดือนนี้เป็นเดือนที่ต้องให้ความสำคัญกับตัวเรา การเงินการงานจะประสบความสำเร็จความรักก็เป็นเครื่องหล่อเลี้ยงจิตใจกันไปนะครับ ส่วนคนโสด ถ้าถามว่าคู่เป็นวินาศเนี่ยถ้าจะเจอก็จะเจอแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันได้คู่เป็นต่างชาติเป็นม่ายเป็นลูกกำพร้าเป็นคนสู้ชีวิตเนี่ยเพราะฉะนั้นจังหวะเนี่ยถ้าจะเจอก็จะเจอแบบนี้แต่ถ้าไม่เจอก็ยังไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวรอดาวอังคารย้ายอ่านะครับในเดือนกรกฎาไปแล้วนั่นแหละถึงจะดีขึ้นอ่าเพราะฉะนั้นเรื่องความรักก็ทรงๆกลางๆนะครับไม่ดีไม่ร้ายนะครับหรือใครที่ร้ายมาก็จะเริ่มเบาขึ้นหรือบางคนอยู่ในช่วงกำลังตัดสินใจ จะไปต่อหรือพอแค่นี้แบบตกวินาศปุ๊บอยากจะเปลี่ยนเปลี่ยนได้เลยครับเอาที่สบายใจเพราะยังไงดาวทับลัคนาก็เจอคนใหม่ได้อ่าพูดอย่างนี้ได้เลยนะคือถึงจุดสิ้นสุดนะของความทุกข์ในเรื่องความรักก็ได้ถ้าใครมีความทุกข์อยู่แต่ถ้าใครมีคู่อยู่แล้วคู่จะห่างไกลเราคู่ติดงานติดภารกิจก็ไม่เป็นไรเราก็ไปทำมาหากินเราได้เลยนะครับไม่มีปัญหา ส่วนในเรื่องครอบครัวนี่แหละก็อยู่ในมุมที่ดีอ่าเพราะว่าดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุนะครับตอนช่วงที่ฟังอยู่เนี่ยก็ทับตัวเราอยู่อยู่ร่วมกับทับตัวเราเจอดาวศุกร์เจอดาวอาทิตย์ก็คู่มิตรกันหมดและยิ่งวันที่สิบห้ามิถุนาอีกดาวอาทิตย์ ไปเจอได้ตำแหน่งราชาโชคในเรือนการเงินน่ะก็แปลว่ามีข่าวดีในเรื่องของครอบครัว อ่าครอบครัวจะเปย์จะให้เงินเราก็ได้หรือสองได้บ้านได้รถ เนี่ย ได้หมดเลยนะครับได้บ้านได้รถซื้อบ้านซื้อรถหรือจะขายบ้านขายรถขายที่ดินมีจังหวะขายได้หลังวันที่สิบห้ามิถุนาไปแล้วนะครับหรือต่อมาก็คืออะไรเลขบ้านเลขรถออก หลังวันที่สิบห้าก็คืองวดสิบหกมิถุนาไปแล้วแหละนะครับเพราะเป็นราชาโชคก็มีโชคให้เราไงอ่าแล้วดาวบ้านรถที่ดินก็เลขบ้านเลขรถแหละจะออกนะครับก็โฟกัสได้เลยบางคนมีหลายหลังมีหลายคันเอาคันที่แพงที่สุดมูลค่าสูงสุดได้เลย เพราะดาวอาทิตย์เป็นดาวที่ luxury มากสมมติบางคนมีเบนซ์กับมี Honda ก็ต้องเอาเลขทะเบียนรถเบนซ์หรือบางคนมีบ้านสองสามหลัง มันมีสิบล้านสามล้านหนึ่งล้านเอาหลังสิบล้านเนี่ยเลขที่อะไรเอาเป็นเลขนี่ดูละเอียดเลยนะเนี่ยก็จะถูกจะซื้อกับผู้ชายด้วยเพราะราชาให้โชคนะครับ สุดท้ายเรื่องสุขภาพครับ สุขภาพก็ไม่มีปัญหาดาวศุกร์เป็นเกษตราธิบดีแล้วตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมาแล้วก็โคจรยาวไปจน ทั้งเดือนเลยไปรอในเรือนการเงินบ้านดาวพุธคู่มิตรไม่มีปัญหาเลยแต่ถ้าให้เสริมดวงก็คืออะไร อ่ะพุธศุกร์เป็นคู่ธาตุน้ำไงก็ก็ดื่มน้ำเยอะๆก็จะดีต่อสุขภาพหรือไปเสี่ยงโชคซื้อแถวริมน้ำหน่อยก็ได้ก็จะเป็นการดีนะครับตรงนี้อ่าอันนี้ก็ให้รู้ไว้นะครับส่วนสุดท้ายครับเลขนำโชคตามนี้เลยครับงวดที่แล้วหนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ให้ไปออกทั้งสองงวดเลยงวดนี้ครับห้าสามหกสองแปดครับขอให้ชาวพฤษภเฮงเฮงรวยรวยกันเลยนะครับ อ่าต่อมาครับใครที่ฟังมาถึงตรงนี้ก็อย่าลืมครับกดฟิต subscribe กดติดตามกดกระดิ่งเลยนะครับเพราะอาจารย์จะได้ส่งข้อมูลดีๆไปให้ฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนครับมีปัญหาบอกทางแก้กันรอดก่อนครับโอ้ดีขนาดนี้อย่าช้ากดติดตามกดไลค์กันเยอะๆแชร์คอมเมนต์ได้เลยครับว่ากำลังจะทำอะไรกันอยู่นะครับอ่าหรือมีอะไรดีๆเข้ามาแล้วก็ แชร์กันได้นะครับอ่าคอมเมนต์มาได้นะส่วนแชร์ก็คือแชร์คลิปนี้ได้เลยครับไม่ต้องเกรงใจหรือจะเป็นราศีอื่นก็แชร์ได้หมดเพราะว่าเพื่อนเราอาจจะอยู่ราศีกรกฎราศีเมษราศีตุลมักก็แชร์ข้อมูลดีๆมีประโยชน์เราก็ได้บุญบุญก็จะทำให้เราประสบความสำเร็จร่ำรวยได้นะครับตรงนี้ ต่อมากด Super Thanks ได้เลยนะครับ Super Thanks จะอยู่ข้างล่างครับเป็นกำลังใจให้อาจารย์เคสเทวานะครับจะเริ่มตั้งแต่สามสิบบาทถึง หนึ่งพัน บาทเลือกได้เลยเอาตามความที่เราสะดวกนะครับได้หมดนะครับตรงนี้ แล้วก็ที่บอกครับที่อาจารย์ทายนะครับย้ำนักย้ำหนานะหลายคนบอกไม่แม่นไม่ตรงเนี่ยแน่นอนครับมันก็ไม่ได้แม่นทุกคนอยู่แล้วจะใช้เป็นแนวทางเพราะอาจารย์ดูแค่ดาวจรนะครับในวงกลมสีแดงแต่ถ้าให้แม่นยำต้องดูดาวในวงกลมสีน้ำเงินด้วยตามภาพนี้เลยนะครับตรงนี้และนอกจากนั้นครับเราต้องดูเรือนภพอีกสิบสองเรือนภพอีกแปดทักษะเลิกเกิดตีไวนวางอะไรเยอะแยะมันจะมีความเป็นไปได้ชีวิตเราประมาณหมื่นๆแบบครับแต่อาจารย์ดูดวงค่าครูแค่หลักร้อยครับเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับถ้าสนใจก็ add ไลน์ at sign เกตเทวาหกห้ามาได้เลยนะครับอาจารย์ดูมาเป็นสิบปีเห็นมันเป็นหมื่นๆดวง full time แล้วนะครับ รับประกันได้ดูภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงหลังจองมาหรือบางคนก็แค่ สองถึงสาม ชั่วโมงไวมากนะครับเนี่ยเพราะนั้นจองมาได้เลยครับรับรองมาดูแบบแม่นๆละเอียดละเอียดคุ้มค่าแน่นอนนะครับตรงนี้ และที่สำคัญครับในจังหวะนี้สำหรับท่านที่ทำธุรกิจนะครับมาจับ กับอาจารย์เกตเทวาได้ครับตลาดสายมูแมทคู่ธุรกิจของคุณครับ ก็คือยังไงครับ ช่วงนี้ครับบอกเลยใครๆก็อยากรู้เรื่องดวงเรื่องสีเรื่องตัวเลขอะไรต่างๆนะครับ ก็เรียกว่ารับดูดวงนอกสถานที่ก็ได้ก็คือท่านมีธุรกิจอ่านะครับ ให้คนที่มาอุดหนุนท่านเนี่ยมาดูดวงกับผมอ่าเห็นไหมก็จะทำให้มีคนอุดหนุนท่านมากขึ้นหรือออกอีเวนต์สายมูเลยเหมือนในภาพเนี้ย ไปออกของ Isuzu Mu X อ่าเห็นไหมก็ไปบรรยายและใครที่ซื้อรถจองรถก็มาดูดวงกับอาจารย์เกตเทวาอีกทีหนึ่งเป็นผู้โชคดีเพราะเรื่องดวงใครๆก็ชอบนะครับเพราะนั้นก็จะเรียกว่าทำให้ท่านเนี่ย ประสบผลสำเร็จในทางธุรกิจมากขึ้นนะเพราะนั้นอาจารย์เกตยินดีครับเป็นที่ปรึกษาหรือออกอีเวนต์สายมูได้นะครับเคยออกมาแล้วไม่ต้องกังวลนะครับสนุกสนาน enjoy entertain และได้ความรู้และอาจารย์ก็มีดวงครับ มีดวงเรื่องเรียกลูกค้าอยู่แล้วเพราะไปกินข้าวร้านไหน มีคนมานั่งเต็มร้านหมดเลยเพราะนั้นถ้าอาจารย์เกตเทวาได้ไปสู่ธุรกิจของคุณ ก็จะมีลูกค้ามาอุดหนุนคุณอย่างแน่นอนครับเห็นไหมพากันรวยครับ นั้นติดต่อเลย add ไลน์ at sign เกตเทวาหกห้าพิมพ์คำว่าสนใจให้ไปออกอีเวนต์สายมูครับค่ะได้เลยเดี๋ยวจะส่งรายละเอียดไปนะครับตรงนี้ และช่วงนี้มีดาวพฤหัสบดีย้ายครั้งใหญ่ในรอบปีอาจารย์เกรทเทวาจึงเปิดฝากดวงแผ่นทอง วี ไอ พี กับองค์พ่อพระพิฆเนศปางครอบครัวมีความสุข เพราะดาวพฤหัสบดีก็เป็นตัวแทนแห่งความสุขความสำเร็จความเจริญบุญกุศลความอุดมสมบูรณ์ซึ่งเหมือนกับองค์พ่อพระพิฆเนศเลยครับเทพแห่งความสำเร็จความสุขสมหวังดังปรารถนามีความรักมีครอบครัวมีความมั่นคงอุดมสมบูรณ์พูนสุขมีปัญญาดีมีสติมีองค์ความรู้จริงรู้แจ้งสอบติดการงานก้าวหน้าเลื่อนขั้นขยับขยายร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีหมดหนี้สินหลุดพ้นอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวงณเมตตามหานิยมคนอุปถัมภ์ค้ำชูค้าขายดีสุดๆเสริมโชคลาภมหาเฮงมหารวยสุขเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป สนใจร่วมบุญจองด่วนได้ที่ ไลน์ แอทไซน์ เกตเทวาหกห้า ทักว่าฝากดวงดาวพฤหัสบดีย้าย บอกชื่อนามสกุลจริง วันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิด โอนบูชาดวงแผ่นทอง วี ไอ พี มาที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเพียงเท่านั้นครับ และขอทุกท่านที่มาร่วมบุญร่ำรวยสุขสมหวังอนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ